สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ อันนี้คือน้องน้ำทิพย์ค่ะ อันนี้น้องน้ำทิพย์ อันนี้ลูกค่ะ อันนี้ลูก อันนี้ลูกๆ นะคะ อันนี้น้องน้ำทิพย์ค่ะ น้องน้ำทิพย์ อันนี้ก็คือของเก่า ของเก่าของโบราณ อันนี้คือพระเยซู พระเยซูคริสต์ตอนช่วงคริสต์มาสค่ะ ช่วงคริสต์มาส ถ้าไปดูในรูปภาพวาดก็จะเป็นพระเยซูคริสต์ตอนเป็นเด็กๆ ค่ะ ตอนประสูติค่ะ อยู่ใน ตอนประสูติอยู่ใน เขาเรียกอะไรนะ เปลเด็ก ตอนประสูติในช่วงคริสต์มาสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของพระเยซูคริสต์ค่ะ ถ้าไปดูในรูปภาพก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ อันนี้คือทอง อันนี้คือน้องน้ำทิพย์ อันนั้นคือของเก่าของโบราณ แต่เราเอามาย้อม เอามาย้อมปูน แล้วก็ทาสี มันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ มันเริ่มร้าว มันร้าวใช่ไหม ทีนี้ปูนที่เขาทำบ้านน่ะ ปูนเหลือที่เขาทำบ้านมันเหลือ ก็เลยเอาของไปจุ่ม มันก็เลยออกมาสภาพแบบนี้ค่ะ เอาไปจุ่มในถังปูน แล้วก็เอามาย้อมสีขาว ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือน้องน้ำทิพย์ อันนี้น้องน้ำทิพย์ อันนี้ก็ของเก่าของโบราณ อันนี้น้องทองหยิบทองหยอด มาแป๊บเดียวนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อันนี้ทองหยิบทองหยอดอยู่นี่ ทองหยิบทองหยอดอยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแนน น้องนิว เนาะ คุณแนนซี่ น้องนิว คุณแนนซี่ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะแม่ทวด สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือของเก่าของโบราณ อันนี้เขาก็เป็นรูปการ์ตูนสวย เป็นรูปการ์ตูน เป็นของเก่าของโบราณ แต่เราเอาไปจุ่มในถังปูนค่ะ เขาก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เอาไปจุ่มในถังปูน ถังปูนที่เขาทำบ้านอันนี้นะคะ มันเหลือ เราก็เลยเอาอันนี้ไปจุ่ม เอาของไปจุ่ม แล้วก็มาทาสี แต่อันนี้ไม่ได้จุ่มก็เลยยังดูสวยค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้จุ่ม อันนี้ไม่ได้จุ่มก็เลยดูเป็นรูปเป็นภาพหน่อย ดูเป็นรูปเป็นรูปการ์ตูนหน่อย อันนั้น อันที่เอาไปจุ่มจะออกมาสภาพแบบนี้ค่ะ ไม่เห็นรูปหน้า แต่อันนี้ไม่ได้จุ่ม ทาสีเฉยๆ ทาสี อันนี้ก็ไม่ได้จุ่ม ส่วนมากจะเป็นของเก่าของโบราณค่ะ อันนี้คือน้องทองหยิบทองหยอด อันนี้ของเก่าของโบราณ อันนั้นน้ำทิพย์ อ่ะ มาแป๊บเดียวนะ คุณแนนซี่ คุณแนนซี่ น้องนิว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน แม่ทวด สวัสดีค่ะทุกคน แต่ก่อนไปดูสวนพริก อันนี้ก็จะเป็นพริกก็เริ่มออกแล้วค่ะ อันนี้พริกค่ะ พริกที่ว่าไปตัดกิ่ง ตอนนี้มันเริ่มออกมาแล้ว อันนี้พริก พริกขี้หนู ส่วนพริกมันจะ อันนั้นเป็นพริกหมดเลย แต่ว่ามันจะมีต้นหญ้าค่ะ มันจะมีต้นวัชพืช ไม่ดึงออก เพราะว่า ถ้าดึงออกแล้วแมวเขาจะมาปัสสาวะใส่ค่ะ ก็เลยไม่ดึงค่ะ ผักพวกนี้ก็สามารถกินได้ค่ะ ผักนี้กินได้ กินได้ แต่เราไม่กินค่ะ เราไม่กิน ผักนี้ก็กินได้ แต่เราไม่กิน เรากินแค่พริก อันนี้ก็คือต้นองุ่นค่ะ ต้นพริก สวนพริกมันจะมีต้นวัชพืชขึ้นค่ะ ไม่ดึงออก ไม่ดึงออก เพราะว่าถ้าดึงออกแล้วแมวเขาจะมาปัสสาวะใส่ค่ะ ก็เลยไม่ดึงค่ะ อันนี้ก็คือน้องน้ำทิพย์ อันนี้น้องน้ำทิพย์ อันนี้น้องทองหยิบทองหยอด น้องบุญบารมีอยู่ข้างบนค่ะ อันนี้ก็คือของเก่า ของเก่า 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 อันนี้ของเก่า ที่ว่าของเก่านี่ก็จะมีอายุประมาณ 30 ปีขึ้นไปค่ะ แต่อันนี้รู้อยู่ว่าประมาณ 80 กว่าปี เกือบ 90 ปี แก้วอันนี้ แก้วอันนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นแก้ว ที่เหลือก็คือน่าจะประมาณ 30 35 ปีขึ้นไปค่ะ เป็นของเก่าหมดเลย ขอบคุณค่ะทุกคน มาแค่นี้ค่ะ คุณเสือเย็น คุณแนนซี่ น้องนิว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลงก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณสุพันธ์ ขอบคุณค่ะ คุณสุพันธ์ คุณเสือเย็น น้องนิว คุณแนนซี่ ขอบคุณค่ะทุกคน สวัสดีค่ะแม่ทวด คุณสุพันธ์ ขอบคุณค่ะ ลูก ลูก ให้เบิ่งลูก ลูกค่ะ อันนี้ลูก ลูก อันนี้ก็ลูก คุณสุพันธ์ คุณสุพันธ์ สวนพริกค่ะ สวนพริก สวนพริก คุณสุพันธ์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 8 ล้าน 80 ล้าน ขอให้ได้ 8,000 ล้านนะคะ ขอให้ได้คืน 8,000 ล้านค่ะ คุณสุพันธ์ ขอบคุณค่ะ มันบ่มีบ่องกด กดบ่องใด มันบ่ขึ้นให้กด ขอบคุณค่ะ นี่สวนพริก อันนี้ของเก่าค่ะ ของเก่าของโบราณ ของเก่าของโบราณก็จะมีอายุ 35-40 ปีขึ้นไปค่ะ แล้วแต่ชิ้นค่ะ ให้ดูสวนพริกนิดนึง สวนพริก อันนี้ผักกะมี ผักกะขึ้น แต่ข้อยก็บ่ได้เก็บกินค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณสุพันธ์ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตลงก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะคุณสุพันธ์ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ